เห็นไหม เห็นไหม
ว้ายสบายด
นี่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 
ี
นี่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 
พ่อแม่พี่น้องป้า
ไป
ฮ่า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 
ลุง
เห็ดคือแบบเมิน
ให้เอิ้นนะ
ยินดี
นะ
เดี๋ยวมึงดูหาเดี๋ยวมึงดู
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเลยพอตู้มาลินนำ
เฮ้เฮ้ อืม้ มาดิน
ใช่ลูก
ฉันนะ
ทูจ้าไป
ถูไปถูไป
ไป
ให้เอิ้นนะโอ้โห
ไปไหนเอ้ย
เฮ็ดบ่ได้ยินเฮ็ด
สิแรกฉันจับ
เจอเอ้ยก็
นั่นนี่เนาะ
สิแรกฉันจับกล้องมานะ
ได้ยินนะอืม
อืม
สิแรก
ก้มจะงึมเลยได้เพิ่นน่ะติ
อืม
ฉันจับกล้องอ่ะ
ก้มแล้วก็เห็ดเดียวแล้ว
อ่าปิดละปิดละปิดเดี๋ยวเลิกกล้องนี่เด้อ
อ่า
ปิดละปิดละ
ฮะ
ปิดละ
อ่า
ปิดละ
เงยหน้าขึ้นโน่น
เขาปิดแล้วเจ้าไม่ต้องอายปิดแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ให้
ปิดแล
ให้เออดื้อจะไปได้ฮะนะฮะฮะ
้ วเฮ้ย
อ่า
ฮะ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 
เฮ้ย เฮียเจ้
โอ้ย
เจ้ายังนี่กะ
ปิดแล้วปิดแล้วกล้องอ่ะปิดแล้ว
ปิดแล้วไม่ต้องอายเด้อ
อ่า
ปิดแล้ว
อืม
อ่า
กล้องนี่
จบไปนะแล้วอ่ะ
ปิดแล้วกล้องค่ะ
ไปได้ไปได้เบิ่งนะเอาเอาเอาอยู่บ้านนี่
ปิดแล้ววาสนาอาย
ห้องบ้านนี่เอา
วาสนาอายกล้องปิดแล้ว
เออ ห้องโน้ตบ้านนี่มาไทยแล้วนะ ห้องโน้ตห้องโน้ต
อยากไป
มาไทยบ้านนี้เอา
เห็นว่าประตูบอก
เออ
ห้องโน้ตห้องโน้ต
อ่า
อืม
อ่า
ห้องเลิศห้องเลิศห้องเลิศอ่ะ
จัง
เฮ้ย
เอออุ้ย
เฮ้ย บ่
ห้องเลิศห้องเลิศอ่ะไม่จอยปิดกล้องแล้วอ่ะ
อ่า เฮ้ย
จำจำเขาจับกล้องสบายดีแล้วก็หน้าหย่อเขาแล้วแหละเดี๋ยวนี้นะใหญ่ขึ้นมา
อืมน่าย่อง้อไปด้วยไดเพิ่นก็ได้
ง่วงแล้วก็แบบ
รู้จักเฮ็ดได
เอ้
เบิ่งนะห้องก็เฮ็ดก็หูบ่ได้ยินเหรอ
ย
เออ
เอ้ย
บ่ฮะฮะเฮ้ย
นกให้ได้เงาะให้ตู้แม่
เห็นแล้วลี่นี่ก็ทางเรื่องง่ายเดี๋ยวนี้นะ
แม่ประตู แม่เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
เนาะ
เปลี่ยนใหม่อีกแล
เราลี่ให้แกลกแกลกแก้ลกอ่ะ
ว บาบาคิดินลายบ่กับบ่ได้มี
เอ อ ฮอดยานมันยอเนาะบ่งั้นมันก็ใหญ่กว่านี้มันก็เบิดแล้ว
ไป มันเปลี่ยนเองมันเนี่ย
เดี๋ยวนี้อันแอบเดี๋ยวนี้นะ
เด้
อะไรเนี่ย
ฮ่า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 
อ่านอ่าน
เห็นเราลี่นะ
อ่าน เฮ้ย
ไป
อ่าเฮ็ดตาคิ้มอยู่บ่เดียวเบิ่งไผอีก
ก็จะหนาเลย เบิ้งดีคนกันเลย
เออ ไผเอิ้นน่ะ
เอองั้นอืม
อือ อือ
เออมันกินเด้อหน่อย
อือ นี่นี่เฮ้เอา
เอ้
มันกินเด้อ
เฮ้ย
ยขึ้นขี้ลือบ่นี่นะ
อ่าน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 
เฮียนไม่ใช่แหละบินนี่บ่เอ้ย
สิย่างแล้วบ่เฮ้ยฮะ ฮะเอาเอายกไปซะเออ เอายกไป
ให้เด้นี่
ก็ขอบุญว่ะ
ให้เด้นี่ อันตั้งอันเต้นนะเต้นนะตะในในในละในในละในในอ่ะเต้นนะเต้นนะ
เจ้าอยู่อะไรหู
ฮ่าฮ่าฮ่า ขี้ดื้อคือช่างนี่เดี๋ยวนี้
เนาะ โอ้ยส่วนที่ใหญ่ตัวนี้นี่ฮ่า
อัน
ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
คนพันชาติในศาลนะเฮ็ดถิ่มก้นขางนั่นขางนี่เลย
นี่แล้วไปสิตกเด้อ
ยกก้นขึ้นแล้วก็ถิ่มมาขางนี่
ไปสิตกบ่นอนนะเถิงบัดเถิงไปฮะเอ้ยเด้
เออ
ง่วงหาบ่เห็นน่ะนั่นน่ะ
จ่อยจะเปียง
อืม อืม ไผ
เอ๊ะก็เสียงรถ
ไผ ไปเฮ็ดหยังน่ะ
ก็ไม่
หึ
ยังนะยังนะ
หึเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง นั่นน่ะ
คือคือบ่มีผิวคือคืออีแมวจักแต่มึงวะ
เฮ็ดหยัง เนาะ
แต่ว่าเหมือนพ่อเลย
โอ้ได้
พี่ลูกพี่พี่เรือไปเลย
ฮะฮะไปเลยนะฮะ
เรือไปเลยก็เมืองยังอันนั้น ก็เมืองมาเชิงอันนั้นบ่ อันยิ้มเนกว่า
เขาเพื่อนไล่อันหยอกเฮ็ดน้ำลายเขาหยอกนะ
ฮะ
อ่า
ฮะ
อ่ามาเพิ่น
แบบที่แล้ว
เฮ้ย
บ่อยากยิ้มอย่างหัวก็กึ๊กอยู่ได้
เฮ้ย
พวงอ้าเขาได้แบบทัวนะ
เออมันหัวก็
เฮ้ย
หาหน้านั่นยัง
เฮ้ย
บ่
ทุจ้า
หาถูกบ่
ทุจ้า ทุจ้าเฮ็ดหน้าบูดจูรูอยู่
จบเอาจบปากนะ อ่ะ
ปิ๊ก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 
คือการกับเขาเพื่อนในเนาะ หยอกอะไรก็เป็นชีหัว
นี่
เฮ็ดปิ๊กปิ๊กอยู่หาปิ๊กปิ๊กอยู่หา
หนาบูด
อ่ะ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 
มาหาทองหยอกไว้ใช่ไหม
อ่ะทองหยอกไปไป
ฮะ
พี่พี่พี่หาทองเลยพี่
ทองหยอกไปมันหัวไป เอา
เฮ้
ยัง จะจะจึงจะจะจึงจะ อ่ะยังมั้ย ยังเออยังเออ ยังมั้ย จึงจะจึงจึงอ้าไปจิกองก้นไปยังยังมาตี เอ้ยสิยังหาไม่จ่อยฮู้อ้า
อ่าอ่างงนั่นนี่อี
เออ
บอย
ตัวสิจับกล้องถ่าย
เออ
เอ้ย
เองคือเมื่อกี้นี่ว่าแซะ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 ว่ะ
บ่ บอยใส่ใส่ใส่
สบายดีเด้อป้าลุงป้าลุงป้าลุงมันมักจังทีมันมักจังทีมันมักจังทีหน่อยๆมันมักจังทีมันมักจังที
แม่น บ่
มักแบบอาทองยองก็พอมันยอง
บ่ฮ่าฮ่าฮ่าสิยิ้มแล้วเลย
มันมักจังทีมันมักจังที เต้นเต้นเต้นคือพอบุญเห็น
คัดหมอว่ะพอสอนคัดหมอว่ะ
อ่ะช่องอ่ะอ่ะ ขัดหมอ ล้างจัดล้างจัด
สิว่ะ
พอบุญสอนพ่อใช่ป่ะพอบุญเห็นใช่ป่ะ
บ่
โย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 ใช่ป่ะ
กล่อมนอนหาเฮ็ด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อุ๊ยอยู่สิวะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหมพอบุญพอบุญนะพ่อเนี่ยตึ๊ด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 ใช่ป่ะเลย ตึ๊ดตึ๊ดอีหลามาใช่ป่ะ
ฮ่าได้ หัวได้ได้
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ฮะแล้วก็ยก ใช่ป่ะอีหลามักพ่อใช่ป่ะ
เนี่ยดิ้น
แบบนี้แล้วช่างเป็นแท้นี่
โอ้ย
หมองามเลย
บ่ บ่งามบ่
เจ้าเลยบ้านนะ
บ่บ่บ่ บ่งามก็ว่า
เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ตลอดดิ
ดอกมือ
เด้ บ่
ที่บอกพอบุญพอบุญช้อนเต้นปะ ที่ว่า คัดเหมาะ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 
ตืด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 ว่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ป่ะ
เฮ็ดได้ลูก
พอบุญสอนพ่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อย่าแลบแม่ลิ้นนะอย่าแลบแม่ไพ่ไพ่ชอนนะแม่บ่ให้เฮ็ดได้แบบนั้น
พอบุญเห็ดที่แล้วเนาะลูก
คือว่าได้นิดหน่อยตามใบเพิ่นเนาะ
ดึงดึงดึง
เนาะ
ดึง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 
ตามมือ
ตะกี้บ่ได้เฮ็ดหากะเฮ็ดมื้อนี้ได้
ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
เลียลิ้นเพิ่นนะ
เออ
ตะตึงตึง
หากะเป็นมื้อนี้ได้
บ่
หน่อยหน่อยห้น่อยหน่อยหน่อยหน่อย
เอ ยบ่
เฮาอันไปกินเพอกับนางทองเพิ่นมาว่าเออลูกโตแลบลิ้นว่ะ
หน่อย อ๋อ
อยู่กับเอื้อยพา
แบบดินใช่
ฮะ
หาชิพันเด้อหาชิพันเด้อ อีหลาไม่เด้อไม่อาหาชิพันเด้อคนละหาชิพันว่ะ ไปซื้อลูกชิ้นกินได้บุญนะว่ะรอรีดเล็บเล็บ เจาะตึงตึงตึงเจาะ
โอ้ยเห็นหน้าบูดแท้นี่
เจาะตึงตึงตึงเจาะเจาะตึงตึงตึงเจาะเจาะตึงตึงตึง
เพิ่น
คนมักย่องคนติ
อืมหนักเฉยเลยนะ
บ่ได้แพงสินะ
ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึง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 ชิบอกอีหล่าพ่อเนาะพ่อเด้พ่อเด้พ่อคือพ่อบุญบอกเด้แม่ เพิ่นอ่ะแม่แม่น
กลางแขนนี่ยังนี่สิบินบ่นะสิบินบ่นะ
อยากเต้นละ ฮะสิได้พ่อบุญเฮ็ดคือนี่ตึ๊ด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 ชิบอกชงขัดขัดหมอ พ่อ พ่อแบบขัดหมอบ่ดูว่า ตึ๊ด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 ชิบอกพ่อบุญสอนนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดอะไรก็จะชื่ออยู่นี่บ่
ชิบอกพ่อบุญเอาพ่อนกันติ
ค่าหาหาเดือนเนี่ยบ่ค่อยอยากยิ้มได้เดี๋ยวนี้นะยิ้มก็แอบยิ้มได้
บ่ บ่
จุ่มจุ่มจุ่มเห็นลบมาติเห็นลบ
เฮ็ดลบๆได้
โอ้ไอ้พามาแล้วไอ้พาก็ไม่ต้องมาแล้ว ตุ้ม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 
อหย่างเด้บัดนี้เนาะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
นุ่งได้อยู่บ่ไม่ตู้นี่
ตุ้มตุ้มตุ้ม
คือไวบ่
ตุ้มตุ้ม
มาสิย่างยังสำเนียบน่ะเนาะเฮ้ย
ตุ้ม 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 เรื่องหยิบตาไปสิตุ้มตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตะในในในนะในในตะในใน
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง ตึมตึมตึม อาทองอย่าทำหลานแรงว่ะเรียนหลานหลานมักหลานมักดึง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 
เฮ้ย
แบบว่าเฮ็ด เฮาเฮาเฮาเฮ็ดแห้งตั้งแต่น้อยผมมันเลยมักเนาะ
ยังบ่ได้อยู่บ่
อืม
มันก็แข็งแรงทีแล้วนี่แน่นตะปัดอยู่นี่จักตีนทั้งมือมันก็ซ้ำกัน
แอวลั่นปัดดันปัดมาเมืองใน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 ตู้เตี้ยลานนี่
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่น
แลบลิ้นแลบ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 อยู่
มันยัง
ปัดลั่นปัดลั่นปัด
อ่าฮะ
แอวมันลั่น
เต้นนะวงบ่เว้ย
ในได้ใส่ได้อยู่บ่
เสียงดัง
ใช้ไล่อยู่นะผมจะคัดหน่อยหนึงและยาวแล้ว
ปัดปัดปัด
เอ
เ
เพียงว่าสิมาสอนเจ้ามื้อนี้
้ย เอ้ย
ฮะ
เพียงว่ามื้อนี้มื้อนี้จะบอกมันมา
เอ้ ย เอาชนกันเหรอ
มันมาฮอดเดือนแล้วบ่
ยัง
เพราะว่ายังบ่ฮอดเพราะว่าวันที่ยี่สิบ
วันที่สิบเอ็ด
แขนแขนเราไม่ได้เอาออกให้บ่แขน
ที่สิบเอ็ด
มันว่าวันที่สิบเก้า
มันบ่ได้รู้มันบ่ได้
วันที่นี่
มันสิ มันสิมาสอนเจ้ามื้อนี้มื้อสุดท้ายของเงิน
มันบ่เป็นหยัง
แขนเราไม่ได้คัดป่ะ
เดือนเลย
บ่
เฮ้ยวันที่สิบเอ็ด
มันกัดแต่วางหนีซื้อเนาะ
เฮาว่าอยู่วันที่ยี่สิบปลาย
ตะตึงตึงตึงตะตึง
ยังใช้ได้อยู่บ่เนี่ย
ได้อยู่
ตึง
ฮะ
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ได้อยู่อ่ะอ๋อ
ลองเนี่ยลองทำเบิ่งเนี่ย
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
หนักบ่
ออกเลย
แก้หยังมัน
แก้ดีหน่อยหนึง
นี่เด้
อืมแก้น้อยเดียวนึง
นี่ได้ออกบ่ไกลนึงอะหน่อยแน่เนาะไอเติบ
อืมอืม ออกก็น้ำหนีชื่อทั้งนี้แนว
เอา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  ได้ได้ได้ลองเลย
อืมอืม
ลองอยู่ เพิ่นเฮ็ดกระดูกกระดูกมันออกอีกได้เพิ่นเฮ็ดได้
เสือตัวนั่นเองเนาะ ตัว
ชื่อเสืองามให้ไปตู้
เอาคือไปให้เขายิ้มให้แล้วจ้ะ
ยิบได้มันยิบนะ
ยิบแล้วมันยิบแล้ว
ชื่อเสืองามให้ไปตู้มีตู้นุ่งมาไล่ไปแก้ว
เพิ่นมันว่าบ่อยากได้แขนสั้นเฮาหรือว่าย่านแม่อึดอัด
อือ
ซื้อแขนสั้นให้
อืม
โอ้ยมันละนางงามเพิ่น
เขียนหลับกับปืนเนาะนาง
เอาจะเป็นยัง
เขียนลำบ่
โอ้ย
เฮ้ยเหมือนควบรถเลยเนาะ
อืม
อืม
เราใส่ไว้ได้
ได้เล็กหน่อย
มันบ่ไล่หรอบ่แม่หรือว่าจังได
ได้อยู่เนาะนางหายขัดได้เนาะ
ได้อยู่หัดหัดเด้
โอ้ยพอเจ้าใส่มันกระด้วงเลยแม่เอ้ย
วันนั้นแกเสือนี่ออกที่บ่ร่วงบ่นาง
เจ้าก็ไปลองอยู่นั่น
บ่ได้แก้บ่ขังนั่นนะแก้ขังเดียว
แก้เบิดคือเรื่องนั่นเนาะแก้เบิดคือเรื่องนะ
น่ามันยังเฮ้ยบ้านนี้เฮ้ย
เออแก่เหลือเนา
อืม
นางบักน้อยๆนั่นแก้มบองเลย
อยู่ บ่เฮ้ย
คักจำติ
ไปตะแพงจ้ำ
บ่เฮ้ย
ตัวยิ้มแล้ว
แกะแล้วบ่
บ่เฮ้ย
เออบัดอุ้ม
อืม
จะ
อุ้มหาหักบ่
เอ
อืม
ได้บ่ได้จมซ้ำมีนางเลย
ฮะ เฮ็ดหยังอันนี้จะเลียแลบๆอยู่นี่เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
อืม
จะตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
อืม
ไปเฮ้ย
นี่แหละหุยคือคนเดี๋ยวดิไปใช่
ไปต่อเขา
ใส่อีก
ไปใช่
ไปต่อไป
ไปบ่
พี่แม่มานั่งอยู่
ได้บ่
ลงมา
ได้ได้บ่
ได้อยู่
ไปซะ
ได้ก็อยากขับ
ไปจะตึกบอกบอกบอกอีดีก็
อืมไปนะ
ได้ก็อยากขับ
อีดีว่าสิมาตอนเช้าเลย
จ้า ที่หายเจียงามบ่วะ
ฮอดประเทศตรงนี้
เจียงามมันขับอิงติ้งแล้วเจียงามเหรอ
วันที่สิบเอ็ด
นุ่งเรื่อยแต่มันก็
วันที่สิบเอ็ดแต่ว่านางงาม
ออกเลย นั่นน่ะ เนาะ
ให้กระเวนผู้ยางมาได้ฮะ
เอ้ยตู้ค่ะ
ดาวบ่อยู่
มันก็แบบนี้แหละอีแม่เสือเขาเจ้าใส่ละ
ผู้ยางนะ
อ่าเสือ
อืม
เดี๋ยวเฮาไปหาซื้อให้ใหม่บ่ได้
แบบนี้มันก็อิ่งอยู่แล้วเสือ
อืมขับอิงติ้ง
ลูกบ่งี้หาลูก
เจ้าก็แก้ออกลองเบิ่งอยู่หามีแต่เสือนั่นน่ะ
แก่มันยังไงเนาะ
เอาไปสิซ้อนกันกันลึงๆซั่นเลยซะ เนาะ
อ่ะบัดนุ่งผู้นี้ว่าแก่ออกกันเนาะยามันเดะ
เอ เอ อะเอ้ยพระอุทองอุ้มน้องนะ
แก่
เอ
อืม นี่แก่ที่เราครวยออกหวานตัว
มันยังจะบึ้มอยู่นี่เฮ้ยบ่
แขนมันขัดกับตัวให้เราแกะออกว่า
ฮะ
อืมมันไม่ได้ขัดมันได้ธรรมดาอืม
ฮะ ก็แบบนี้นะเสือนี่นะ
อืม
เนี่ยที่มันเป็นขัดน้ำนี่น้ำแน่
มันก็คัดน้ำตัวนั่นแหล้วตัวเลือกอยู่ของตัวนั้นนะ
อันนี้สิบสิบแล้วเย็บให้ด้วยบ่
เออสามสิบ
ธรรมดาชิโนหกสิบ
อืมอันนี้มันไม่ได้เอาเงินอันนี้นะมันเฮาไปเจ้าของเหมาป่ายิบไปเดียวมันยาหลอกมัน
นี่นะเขาออกให้บักได้เตอะ
อืม
ทางนี้ไปเอาออกว่ากัน
อ๋อคือกัน
ค่ะ
แล้วแต่พี่นักผักเก่าผักเก่า
อืมนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาออกกันจะเบิดป่าได้นี่นะน้อยเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เขาจะซื้อให้ใหม่
เฮ้ย เบยฮะ
อย่ามาใส่เป็นรองที่เรา เบิ่งลูกหน้าขาวผู้เป็นแบนอยู่เบิ่งแม่ได้นุ่งเสื้อดำ
เอา
ว้
ปื้อๆตัว
เอาค่ะก็
า
เก่าๆ
ยาได้ลูกเห็นเนาะแม่เบิดเป็นเบิดเลย ไปใช้บัตรชุมแม่
มันหน่อย
อืมกินดองว่าคุณกัน
กินยังเมื่อที่ซื้อนี่แหละ
อืม
บ่ เฮ้ยยิ้มเลยนี่ บ่ ยิ้มเลยนี่
จนพระชาวบ้านจอมตัวจอมตัวกูมักตัวได้
อันนี้มันแก้วอีกก็ได้เลย
แม่นยังอันนี้เอ้ย
แก้ทางนี้ออกยังได้เนาะแก้ทางนี้ออกเนาะ
บ่ เอ้
บัดบัดหน้าก่อนจะจะไปแก้นี่ออกก็ได้
ย ยังเฮ็ดกี่ไรได้นี่
อืม
เขามีจักเขายากหรอกอันนี้นะเขาเหยียบให้เขาเดียวอันนี้นะ
บ่เอาบ่เอาบ่นี่บ่เอา ฮะ
ฮะรุดซับ
วางลงนะ
อันนี้นะ
แก้ทางนี้ออกดิ
แก้
โอ้ยมันก็อิ่งนะนี่แหละเชื่อนี่
นะ
หมอดมันโอ้
ยี่ห้อของมัน
โหมด
เออ
หมอดมันแนวนี
มันในแม่เอ้ยเนี่ย
ต้าย
เสื้อกับนุ่งเสียลำช่อนที่เจ้าไอ้ติ
รักแล้วเนาะ
โอ้ยก็บ่นุ่งแหละเนาะ
เอ้ ยคืออะไรกระเป๋าอะไร
แต่นุ่งเสื้อลำช่อนน่ะมันก็
<laughs> มันกับปานว่าเลยติ
ซ้ำบ่ซื้อแล้ว
อืม มาแล้ว
ซื้อเสือดำเท่านั้นแหละจ้ะ
คือจะดังนะ
เออ
สินนั้นน่ะเฮาว่างามอยู่ว่าเฮานุ่งแบบเขาผ้าว่าคือคือมีอายุอะ
อ่า
แม่เท่านั้นแหละจ้ะ
อืม
อืม
ปีนี้ว่าแล้วปีนี้น่ะ
ป้าใช่
อืม
ป้าชื่อป้ามันยังอีก
สินสินงามน่ะปีกายนี่สองพื้น
ป้ามันคันอีก
ปีนี้พื้นเดียวแล
อืม้
วมีเงินแล้ว
ปืนเดียวได้นะวัดเนาะ
ซื้อนมให้หลานบ่แล้วเนาะลูกเนาะ
เออเยี่ยมหลานใหญ่ดอกเนาะอะไรกับยามันดอกเนาะ หลานใหญ่ไว้ไว้หีละอ๋อนี่วัดนะวัดเนาะ
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มอืมไม่มีคัน
มาเลย อีวัดใหญ่หินะตัวนี้เราดุดออกมันยิ้มไหนนี่
เฮ้ย
ไม่ได้ดุดออก
เฮ้ย เฮ้ย
ป้าป้าเขาไปเป็นชิวนะ
เฮ้ย
เฮาเห็นผู้ใดก็มักนุ่งแต่เสื้อแบบนี้
กูกูกูมักกูใช่กูก็ชื่อได้แม่ตันชื่อสองตัวสามตัวกูมักตัวได้ จะไปเอา
โอ้บ่มักเจ้าก็ต้องไปตามทันสมัยเขาแหละแม่เอ
มักในนี่
้ ยเนาะ
มักในนี่
นุ่งแต่เสื้อแหลนเก้าลาย
มักในนี่
เสียอะไรอย่างเงี้ย
มันก็กว้างอยู่หั่นน่ะ
กวางรู้
มันยืดแต่เธอ
มันไม่ได้ยืด
มันบ่ได้มันบ่ได้
เออ
ได้
ยืดแต่ว่ามัน
ฮะ
มันไม่ยืดได้เสือฮะ
มันก็
เนาะ
มันไม่ยืดได้
มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเลยเด้นี่น่ะ
อืม เอ
เออมัน้ยังนี่
ยวาดบ่วาดงามบ่วาดบ่
มันยังนี่นี่
เอ
อ้าว้
ยงามบ่ล่ะบ่ อะไร
สิฮ้อนนะบ่เอ้
งามว่ะ
งามบ่วาดบ่
ยนี่
งามว่าซื้อเถื่อยตู้น่ะลูก
งามบ่อีหล่ะงามบ่เอ้ย
ผักสลัดซื้อแล้วนี่กะ
อือ
มาเสียเงินให้ดอก
เอ้ยได้หุยอยู่ติเอ้ยอยู่บ่ได้หุยอยู่บ่เอ้ยบ่อีหล่ะ
โอ้ยมันก็เข้ากับสีเจ้าของแล้วนี่นะ
เอ้ย ได้หุยกับผู้เจ้าแล้ว
ตัวเองไม่ใช่สีชมพูโอ้ยบ่ได้เป็นแน่น่ะ
นี่จะพูมันก็คือแล้วคืออีวาดมันขาวเลยวาด มานางบ่โอ้ยเอ้ยลูกหล่ะบ่ใช้ใช้ลูกใช้ใช้อีหล่ะสิไปบ่ดองมือนะบ่บ่ฮะอีหล่ะสิไปบ่ฮะ บ่อีหล่ะฮะอีหล่ะสิไปบ่ไปดองไปเบิ่งขึ้นห้างไปตู้ไปบ่ ไปบ่
มึงเงินห้างมีตู้ติ
ไปท่าที่บอกเฮือนไปตู้เด้อมีคนมาช่วยเด้อ เจ้านางเด้อ มีคนมาช่วยตู้เด้อ ไอ้หล่ะ
อีจ่อยเพื่อนตัวปวกกินบ่เลย
เงินปวกกินมันจะทาผัวไปตู้แล้วมันจะผัวไปตู้แล้วจะมาคนมาให้ไปตู้เลยล่ะเด้อ ละตนากูตู้
แน่
พัฒนากูตู้
อื
ไอ้ไม่ละ
อ
จะไปตู้ห้างที่จะไปตู้ไม่จะปวกกินได้ อืมห้างนี้ ห้างนี้แต่นางเนาะ
มื้ออื่นมีดองใกล้เฮือนมีตู้พี่น้องเอ้ยแปะกันเลยกับเฮือนมีตู้เฮือนเฮือนตู้เฮือนในอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนโอ้ยสักปีแล้วแม่สิบกว่าปีแล้วไปจัก
อืม ไปกันเลย อืม อืม โอ้ยโดนหน้าตึงนะ บวกกินมาแล้วนางเนาะบอกกินมาแล้วปะแล้ว
อื้อ
ตึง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 นอนจะเสียงนานนกจับหัว อืมอืมไว้ละใส่ลูกใส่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 อาทองน่ะไปเด้กับสละตีน่ะไปเด้
เราบัดแต่เราย่างลูกแล้วติ
อืม
ลูกเราหูว่า
อุ้ยหูตายมันไห้อยู่มันห่างอีลาอีลาว
บ่
อืมแม่ก้อนข่าวโดนไห้ตั้งแต่อีลาวมันหูอยู่บัดอีลาว อืมหูอยู่บักน้องบักน้องเอาผัวกับเมียเขาเนี่ยนะกูจะไปป้าได้
ผู้เดียวแล้วนะ
ลูกแพทย์ได้เรากิน
อืมกินนมมันเนี่ยบ่ได้ไปกับบ่ได้จอย
แหม่ เว้ยอันนี้ไอ้สะ ชวนตู้ชวนตู้ตู้ไปว่าบุญนะเชียว
ไปบุญใช่เลย
ชวนตู้นะ
ไปบุญใช่เลย
อุ้ยพอดีแกไม่ตู้มาจงคืน
ไปห้องหมอโฮมเลยได้มันไก่อยู่
หมอโฮมปิดอยากดอก
ห้องหมอโฮมเลยได้ไก่อยู่ติดเลย ไปหมอโฮมได้หมอโฮมหมอ ไปหมอคุมเลยได้มันไก่มันไปละ
หากระแลบลิ้นมื้อนี้เลยแม่
หือ
อยู่ๆก็แลบลิ้นแลบแลบ
เนาะก็นั่นนั่นแหละมันใหญ่เลยเนาะ
ดิวทั้งลูกละดิ บ่ลูกแล่ไปทั้งดินเจ้าอยากกินบ่ลูก
ก็คู่คนนั่นนะ
เจ้าอยากกินบ่ลูกละหือ
แม่ว่าว่ามันบ่งามว่ะ
มันบ่งามลูกเจ้าจะเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ มันบ่งามเด้อลูกเด้อ
เนี่ยมันก็เปลี่ยนอีกแล้วฮะ
ไม่ว่าเด้อ
ในอีกเดือนนึงอีกมันก็เปลี่ยนไปมาอีกแน่
อืม
นะ
อืม
ที่จะห้องหลับก็แล้ว
ตึ้ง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 อนบมืออนบมือ
ทุจ้า
ทูจ้าว่ะอะทูจ้าว่ะทูจ้าว่ะทูจ้าเห็ดงามๆว่ะเห็ดงามๆมาเห็ดงามๆว่ะจ้าจ้า
นะแม่แข่งแข่งเฮาก็คือสิเป็นคือแข่งเจ้าละแม่น่ะน่ะลายชอบนำก็ช่วยอยู่
จ้า อืมเป็นแล้วมันเถ่าเลยอืม มันเถ่าแล้วมันเป็นไปซี่ได้
<laughs>
เถ่าเลยเป็นไป
ห้อง
ประตูหัวแหละ
ซี่ดิ
เดี๋ยวหาดิ
งูงูเดียวหาแล้วเนี่ย
ใช้ใช้เหรอ
ประตูว่างูงูเดียวหาว่าเพราะว่าแข่งล่าดูป้าต้องอยากหายจน น้ำตาจริงๆก็
อ้าวก็มันลายเหรอนั่นเนาะ
ทุจ้า ทุจ้า
เอาเลยเลย
จ้าตัวว่างูเนาะมูหาเดียวงูเนาะว่าแข่งก็ว่าแข่งเนาะลุงไก่ แข่งก็ไล่แท้จริงไก่เนาะตัวโลหาเดียวงูตกใจหมด คิวอยากให้อะนั่นแหละ ทุจ้า
จ้าเอ
ทุจ้าลูกละทุจ้าอือ
๋ เอ๊ จ้าเอ๋
จะไปชาวจะไปชาวคุ้มนะลูกจะไปชาวคุ้มนะ ไหวละอีน่าจะไปชาวคุ้มป่ะ
บอก
เจ้าไม่ตู้ว่าใส่ช่องจักเนาะมื้ออื่นนี่โอ๊ยแน่ๆๆเลยเนาะ
บ่ จากคุ้มพ่อนเลยไปพ่อนจากคุ้มตึ้ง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 ไปหาจากคุ้มพ่อนไป ไปทอดตู้ตู้ตะเวียดนามเด้อ เด้อตู้ไงเด้อ
เจ้าจ้างตู้ว่าหรือตู้เราเอง
โอ้ยตู้เราซื้อแสนบาทถึง ถ้าสิถ้าสิจ้างยังไม่ได้เดี๋ยวนี้ได้เปิดหึมอยู่
แมลงนี่บ่ เอ้ยแม่อยู่บ่เฮิงบ่ได้ดอก
เอ้าไม่ได้หึมนะ
เสียงตู้
เฮินหัน
เออ
เฮินนะชานดูละ นี่ละ
อ้อมือลูก
อืมออกว่าเอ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 า
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
อยากทูจ้า
ดูจ้าบ่ล่ะดูจ้าดูจ้าจะท้องบ่อยากไปจะท้องดูจ้าบ่ลูกล่ะ อืมเจ้าให้บ่ลูกบ่บุญไปบุญมาลูกบ่ไปบุญไปที่เช้าบ่ลูกบ่หือนี่ล่ะจะไปบุญบ่ลูกหือ
ขอบขอบใจหลานนะแม่หลานที่เสียให้นะจ๊ะ
อืมขอบใจเด้อ บัตนาเด้อที่เสียงามให้เด้อที่สินงามให้เด้อนางเด้อ ขอบใจเด้อให้ใหญ่ไปไปเด้อตื่นมาก็ใหญ่เป็นสาวฉันสาวคุ้มเด้อ
ซื้อให้ปีละเทื่อ
ตู้จ้า
จ่อยกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตู้จ้า
พอได้นุ่งอันนั้นแต่บาลาหากบ่อยากนุ่งนะ
ตู้จ้า ตู้จ้ามัน อืม
มักแท้ๆสินแหล่นี่นะ
อืม กินแหล่นี่แหละเนาะนางเนาะ กินแหล่นี่แหละเถอะนะ อืมแต่หลานเฮ็ดคักก็คือเฮ็ดจะไม่เหมือน ไปละนี่ก็แม่มันอยู่กูตึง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 
แล้วว่าว่ามามาซื้อน้ำมันอยู่หักข้าวว่ะ ข้าวเมื่อผู้ตู้เฮ็ดเฮือนผู้เดียวว่ะ
ตึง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  ตึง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 
ข้าวเมื่อเราไม่ให้ผู้ตู้ว่ะ
อืมทำมาละไม่ประตู อืมก็จ้อยเนาะ
ทีนี้เขาว่าจะบอกคนมาแล้วเฮ้ยบ่ได้เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้นะเป็นกบใหม่มันลื่นเยอะ ให้กับให้มันกบแล้วด้วยนะ
อ้า
ตึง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 กินก็ใหญ่ได้ถูกกูกินใหญ่ได้ถูกเป็นชาวได้ถูก แค่ใหญ่ได้ถูกแค่ใหญ่ได้ถูก แค่ใหญ่ได้ถูกอ่ะแค่ใหญ่ได้ถูกอ่ะแม่
เฮ็ดอะไรกับบ่ติงบ่เน่งหลานก็ได้
มาติงมาเน่งบ่ได้มา บ่ดุบ่ใช้บ่ได้
มันหมู่บ่หยอกกับเพิ่นเอาห้องกะกะติ
อืม บ่ดุฮะฮะฮะเจ้าบ่มบ่มือบ่มบ่บ่มบ่มบ่บ่ม
ยันเพิ่นคันเหงือกเพิ่นแม่
ท่านบ่อยละ
ยันว่าแขวอยากปงมาจัก
บ่ดุ
เห็น
เขียวจะปงบ่อยละบ่
แล้วก็เห็นอันนั้นเข้าไปแล้วก็กัดง่ายกัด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 
บ่ดุละ อืม อืม
เฮ้ยแซ่บบ่เฮ้ยกินมือนะ
แซ่บบ่ดุละฮะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
มีตู้บ่ฮู้ว่ากุ้งไก่เต็มหยะอยู่นี่เสีย
เนาะ บ่ไป มื้ออื่นผู้จังมาเนาะนางเนาะ มื้ออื่นผู้จังมาโม่เนาะ
มื้อนี้ห่อข้าวต้มบ่
อืมมันก็ต้อง
ลองจักมีจักเฮือนมาเฮาจนบ่จื้อเลย มีบ่คนชื่อกง
นี่เด้เนี่ย
ฮะ
เพื่อนเอานี่ได้ใกล้ๆนะ
เริ่มไป
แล้วอีกงเพื่อนเอาสั่งได้เพื่อนเอาไปหอดเอาของกู
อืม
เพื่อนเอาสั่งนี่
กงบ่หรือกลม
อีกง
กงกันนี่เด้นี่ใกล้ๆนี่ทาง
ได้บ่
อืม
ลงนี่
อืม
เจ้าว่าอันกงกงใช้กงเฮานี่แล้วว่ะเออเออกงเฮาก็กงเฮาว่ะเฮาบ่จักแล้ว
นี่เด้นี่อันบอลอันนี้นะ บอลเขาเฮ็ดสไลเดอร์วังหนึ่งนี่ได้
มันบ่เองบ่บ่เป็นแม่มันบ่
จังเฮาบ่จักคนสิอ้วนๆนี่
บอลเขาตั้งสไลเดอร์ในเฮือนนั่นนะ
อ๋อ
นี่ใกล้เฮือนอีตาบูเนี่ยนะไปไหน
บอลเขาตั้งสไลเดอร์มือบุญนั่นเด้
อืม
ไปซักเขาวัวติดผักมายัง
ใช่
นี่
จักแล้ว
น้ำผมน่ะ โมเมนออกเลย
เอ้
อยู่อยู่
โอ้ย
ขอให้มีตู้
หลาน
เวลาแล้ว
ขอเงินนำสาวคุ้มเด้อแม่สาวคุ้มมีเงินในมื้อนี้น่ะ
โธ่ให้เงินมาให้ชาคุ้มหลายแต่
โอ้โห นะ
เอ้พอตู้พอตู้วาสนา
วานนี้ไม่ตู้เอาให้ชาคุ้ม
ให้วันเกิดย้อนหลังสองล้านพูนจ้ะ
วานนี้ไม่ตู้เอาให้ชาคุ้ม เออ อ่านชาคุ้มเงินหลายแต่
เอ้บ่แรงก็ได้เด้เนาะลูกเนาะพอเข้ามาเนาะ
แต่คุ้มมันหลายแต่แต่คุ้มหลายแต่ อืม อ่าเจ้าโคนี่เด้อชาคุ้มมือให้ไม่ตู้นี่เด้อจ้ะ
ได้จากพอตู้จ้ะ
ถ้าจากประตูตัวบ่บ่ได้บ่ จากคุ้มมีเงินไม่ตู้เอาให้แสนนึงวานนี่ มาซื้อกินเด้อนางเด้อว่ะ ชื่อบัตรเติมเงินเด้อว่ะอ่านถูจ้าบ่นี่ถูจ้าประตูบ่นี่ ประตูเอาเงินไหนบ่นี่บ่ได้
บ่แรงก็พาออกเลทเด้เนาะบัด
เอ้ย จึงนึงจึงจึงนึงจึงบ่ จึงนึงจึงบ่อีหล่ะบ่
โอเคนะแม่พี่น้องพี่จ้อยก็สิจบคลิปเปียงซะนี่ก่อนมื้อนี้
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ซื้อเสื้องามก็สินงามให้มีตู้ให้มีตู้มาลองเพิ่นว่าเลยใส่บ่ได้เพิ่นเลยไปแก้ออกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง
เอออืมจึงนึงจึงจึงนึงจึงนึงจึงนึงจึงจึงนึงจึงนึงจึง
ก็สิให้มึงก่อน สีมันพอดีคือมีตู้เลย
คนคนเหล็กก็ได้
เห็นบ่
ที่เหลวหุย่
นี สีขาวกับในตู้เลย
เสียเหลงาม
เพิ่นมักนุ่งแต่แบบนี้ได้พี่น้อง
ถ้าเหลมันนะ นุ่งไปสิเด้เนาะ
หมู่เพิ่นทันสมัยแบบเพิ่นใส่แบบว่าเออเสือตัดใส่สินไหมงามๆ
กันบ่มัก
เพิ่นแบบนุ่งแหล่หุ้ย
เห็นว่าเห็นนั่นกันนุ่งมาแล้วนะ
อยู่แบบนี้
กันมา
นุ่งแล้วนุ่งเมื่อแล้วมันเลย
เออ
ว้ายลงมาลงหัวว่าหรอกว่าในกันเนาะคือเสืออะไร
แบบว่าอยากอยากให้เพิ่นแบบว่า
อืม
ดูดีขึ้นกว่านี้หน่อยนึงอะนะแบบสิว่าเออ
อืมดูดีคุณนุ้ยนึงบอกละบอกไอ้จะว่าจะได้ได้ช่วยว่าจะได้ได้ช่วยเอ๋ว่าจะได้อยากไปแม่บ่ดูบอกวันให้ได้ช่วย บ่ให้ยังหรอ
เบิ่งหลานกับลูกสาวมีแต่ผู้หน้าขาวๆอ่ะ
แม่น่ะเลยปื้อปื้อได้แม่ฉันเฒ่าฉันชอบแต่แม่เนาะฉันเฒ่าเนาะ
เฮ้ย
ว่าเลยว่าว่าเลยว่า
โอเคนะเพื่อนพี่น้องไอ้ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม
อืม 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 อ่าลูกหล่ะอ่าลูกหล่ะอ่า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 
ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายด
อ่าไปเด้อสบายดี
ี
สบายดี สบายดีเอ้ย
กดตัวเด้อ
ตั้งไม่กูตั้งไม่กูคนหน่อย
น้องเด้อ
ติ้ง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 
กดตัวกลางนี่